อุดรมีดีแจก4พิกัดถิ่นอีสานชมผลิตภัณฑ์สไตล์ Local 1. หัตราผ้าไทยเสน่ห์ผ้าทอมือจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเก่าแก่กว่า 200 ปี ที่มีการดีไซน์ร่วมสมัยจากเศษผ้ากลายมาเป็นแจ็คเก็ตสุดเท่รองเท้าทรงแมรี่เจนและอีกมากมายผสมผสานความเป็นไทยเอาไว้ได้อย่างสวยงาม 2. สปาบ้านดุง Local Wellness ที่ใช้วิธีพื้นบ้านมาผ่อนคลายแช่เท้าหรือจะแช่ตัวในบ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่จะได้รับคุณประโยชน์มากมายและขัดผิวด้วยเกลือที่ได้จากภูเขาเป็นเกลือบริสุทธิ์ไม่บาดผิว และยังมีการต่อยอดภูมิปัญญาสู่ผลิตภัณฑ์น่าใช้ทั้งสครับสบู่เกลือและอีกเพียบ 3. ศูนย์การเรียนรู้ปั้นหม้อเขียนสีบ้านเชียงหนึ่งในมรดกโลกของไทย กับงาน art paint โอ่งและชมการสาธิตเครื่องปั้นดินเผาหรือจะมาลองร้อยกำไลสวยๆด้วยตัวเอง และเติมพลังด้วยข้าวตอกคั่วกะทิขนมพื้นบ้านจากชาติพันธุ์ลุ่มน้ำโขงกรอบหอมมันอร่อยและดีต่อสุขภาพ 4. กลุ่มผ้าทอโบราณบ้านโนนก่อกับหัตถกรรมผ่านเส้นใยที่บอกเล่าวิถีชีวิตของชุมชน ที่ยังคงอนุรักษ์ลายหมี่ขิดแบบดั้งเดิมไว้พร้อมออกแบบใหม่ให้น่าใส่ในชีวิตประจำวัน อุดรธานีมีอะไรดีมากกว่าที่คิดปักหมุดแล้วตามมาได้เลย